นานนี้อยู่กับช่องการลอม วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft มา
เดี๋ยวเดี๋ยวกันกันมันกดไหนอ่ะ
Minecraft นี่รถไฟ
กดตรงไหนอ่ะ
อะไร
กดตรงไหน
อะไรกดตรงไหน
อยากเปลี่ยนตัวละครเหมือนกันน่ะ
อะ
อยากซื้อ
รอแป๊บนึงท่านผู้ชม รอแป๊บนึงนะ เอาล่ะ มาต่อกันเลย เออ วันนั้นผมผมลืมทำ part สามเอ้ย อี พี สาม วันนั้นผมเขียนเป็น อี พี สี่ วันนี้ผม ผมลืมทำ อี พี สามมา ฉะนั้นผมก็จะมาเล่นต่อเลย อี พี สาม มา อี พี สามทำกรงนี่แหละ เอาล่ะ มาดูกันว่าเราจะทำกรงแบบไหน กรงจะเอากรงแบบให้หมู่บ้านอยู่ ไม่เอาละแบบนี้ นี่ เอ้ย เจอเหมือง แต่ไม่รู้จะใช้เหมืองหรือเปล่า เฮ้ย วางไม่ค่อยได้ นี่ต้องเป็นลายๆหน่อย เออทำไมไม่เอาประตูนะ เราต้องเอาประตู เออ
ช่างไงอ่ะ
อะไร เอาล่ะ ผมผมจะมาสร้างประตู
มิตี
นี่ผมแล้วก็ให้หมู่บ้านคนหนึ่งไปอยู่ คนหนึ่ง
ประตูมันทะลุมิติ
ไม่ต้องไม่ต้องมา อ่าผมวันนี้ผมผมสร้างกรงเสร็จแล้ว
ในประตู
ต่อไปผมก็จะมาให้ดูรถไฟ
ลุมิตีนี่
รถไฟของผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ไม่ใช่ เลย
วัน อะไร
เลยขอโทษที
อย่ายุ่ง เดี๋ยวผมขอนอนก่อน
ไอเสือกทีวะก็เล่น
เอานอนไม่ได้ทำไมนอนไม่ได้ เฮ้ย
ก็ยังไม่ตอนคืนเลย
กลางคืนแล้ว
กลางคืนก็ต้องไปล่าท้าซอมบ้างก่อน
ซอมบี้
ซอมบ้าง
ซอมบี้
ไอ้นุ้งก็โลบักไอ้ไอ้นี้ก็ฟรีฟัง
ไม่ใช่
แล้วก็ไอ้นี้ก็ ไอ้นี้
ไม่ต้องพูด
ก็
เอาล่ะท่านผู้ชม
ฆ่าซอมบิ้ง
วันนี้ผมก็จะมาให้ดูรถไฟของผม
ขอรถไฟกูเยอะกว่าดูชิ
เออ
ดูชิดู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 
ดูหีแพ้เอ้ย
กูเยอะไหม
ดูหีพ่อมึงดิ อ่า ทีนี้
พ่อเอาสิ
เราก็จะมาเล่นรถไฟ
พ่อมึงตายสิ
เอาล่ะ เฮ้ยผมจะมาสอนการการการทำสปีดรถไฟ วิธีแรกแล้วก็เอาที่สีแดงอย่างนี้ เอามาวางกัน อ่า เอามือก่อน
มึงเอามาจากเฟียใช่ปะ
ใช่ทำไม อืม
ไม่มึงไม่ลบตรงนี้ออกด้วย
เดี๋ยวคันคอ เฮ้ยปิด
ดวงตะเวนที่ขัดทางทิศตะเวน
ต่อไปแล้วก็เอารถไฟอันนี้ขึ้นมา
โอ้ ยกูนาน
เอาไม่ใช่นี่ ก็ยังนี้ที่ทำได้อยู่
ดวงตะวันที่ขัดทางทิศตะวันออก
อ่าได้ไหมอ่ะเดี๋ยว เอ้ยได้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  แต่มันแต่มันไม่ไม่ค่อยเห็นถ้าไปชมมันเห็นไหมมันจะมีไฟอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู
บอกไว้ก่อนเลย
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรนี่เร็วมาก อ่ะผมกดทีเดียวมันไปฟืบเลย เอ้า ลืมตรงนี้เลย มา วิววับ เอาล่ะสำหรับคลิปเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม